สิ้นสุดการรอคอยจัดให้ตามคำขอ 6 พฤศจิกายนนี้ พบกับสิงโตนำโชค Live at the Roof Bar and Restaurant แล้วมาสนุกไปด้วยกัน
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ Baby I love you ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือน
และยังขนเพลงฮิตให้คุณได้ร้องตามไปด้วยกันอีกมากมาย สำรองจองโต๊ะได้แล้ววันนี้ที่ The Roof Bar and Restaurant ทางเข้าด้านข้างโลตัส และร้านตากสินศึกษาพันธ์ โทร 0897115988 ราคาโต๊ะละ 2,000 บาทต่อ 4 ท่าน แล้วมา chill out ไปด้วยกันกับสิงโตนำโชคอ่ะอ่ะยิ่งมากันเยอะยิ่งสนุกมาก The Roof Bar and Restaurant 6 พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาดนะครับ
สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินก้าวไป